สวัสดีครับ เช่นเคยครับเมนูไม่ง้อน้ำมันนะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ โขลกกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกลงไปนะครับ เอาไปผัดให้มันร้อนก่อน ให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ หั่น ตามที่เราชอบนะครับ ผัดให้เข้าเนื้อก่อน โอเคผมก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับ หอมใหญ่ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนนะครับร่างกายต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะ ผัดหอมใหญ่ให้สุก พอหอมใหญ่เริ่มสุกแล้วก็จะใส่ ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ แล้วก็จะใส่ซอสฝาเขียวลงไป ก็ผัดให้เข้าเนื้อ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ